หลังจากที่ผมทำคลิปแรกไปนะครับที่บอกว่าเขมรนั้นเขามี PHL-03 ที่เอามาใช้ ในการศึกครั้งที่2ครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นอาวุธที่ถือว่า ร้ายแรงพอสมควรเพราะมันไปได้ไกลหลายร้อยกิโลนะประมาณ 130-170 กิโลประมาณนั้นนะครับรวมถึงนะครับอาวุธที่เขมรเขาภาคภูมิใจมากในเรื่องเครื่องของการเครื่องยิงอาวุธนะครับต่อสู้อากาศยานจากพื้นสู่อากาศที่เขาเอามาโชว์กันเอามาวางแผงเรียงกันเนี่ยนะฮะคือพูดง่ายๆว่าได้ใช้กันแน่ได้ใช้กันแน่ๆแต่ทีนี้จะได้ใช้นานขนาดไหนอาจจะได้ใช้แค่วันเดียวแล้วจบเลยหรืออาจจะใช้ได้ 2-3 วันแล้วจบเลยมันก็ไม่แน่ขึ้นอยู่ที่กองทัพอากาศวันนี้กองทัพอากาศของเราไม่ได้ทำสงครามทางอากาศอย่างเดียวไม่ได้เป็นเรื่องของการทำสงครามเครื่องบินรบอย่างเดียวแต่วันนี้เป็นสงครามดาวเทียม สวัสดีครับพี่น้อง FC ทั้งช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทั้งช่องเขมรวันนี้นะครับหลังจากคลิปแรกที่ผมได้นำเสนอไปว่าเขมรมีเครื่องยิงจรวดนะครับที่ชื่อรุ่นว่า PHL-03 นั้นเนี่ยนะครับยังมีเครื่องยิงนะครับอาวุธต่อต้านอากาศยานจากพื้นสู่อากาศซึ่งนะครับหน่วยกองกำลัง BHQ เนี่ยนะครับเขาเอามาใช้แล้วก็เตรียมที่จะต่อสู้กับเครื่องบินรบเราเช่น F16 Gripen AT6 แล้วก็ Alpha Jet ทีนี้เนี่ยไอ้2รุ่นแรกเนี่ยมันไม่น่าห่วงเพราะว่าไอ้ F16 เราเนี่ยมันเป็นบล็อกใหม่ นะครับซึ่งสามารถมองเห็นขีปนาวุธหรือมองเห็นที่ตั้งนะครับของอาวุธนะครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเราจะเห็นเขาอยู่ที่ประมาณ130 กิโลเมตรเราจะเห็นเขาก่อนนะครับซึ่ง ไอ้ปืนต่อสู้อากาศยานจากพื้นสู่อากาศของเขมรที่ใช้อยู่เนี่ยมันสามารถยิงแล้วดักยิงได้ในระยะ100 กิโลเมตร แต่เราจะเห็นก่อน30 กิโลเมตร ในส่วนของกริปเพนเนี่ยนะครับได้ไกลถึง250 กิโลเมตรที่เราจะเห็นก่อนนะครับคือพูดง่ายๆว่าถ้าเขายิงขีปนาวุธต่อสู้อากาศยานขึ้นมาเนี่ย F16 กับกริปเพนจะเห็นก่อนทันทีจากนั้นก็จะรู้เลยว่ายิงจากตรงไหนมาจากนั้นเราก็จะถึงไปทำลายเป้าหมายตรงนั้นได้แต่มันก็เหมือนกองทัพมดอ่ะคือมันไม่ได้อยู่กันเป็นกระจุกไอ้พวกนี้มันจะอยู่กันเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งสองสามคนคอยยิงนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ได้อะไรได้ฉะนั้นตรงนี้ถามว่าเราเสียเปรียบไหมบอกได้เลยนะครับถ้าเราจับได้เนี่ยไม่เสียเปรียบ เพราะแนวการยิงนะครับเราตียิงในลักษณะ ว่าเขตตรงนี้เป็นเขตที่ใช้อาวุธเราจะทิ้งระเบิดได้เราจะยิงขีปนาวุธใส่เข้าไปได้ซึ่งต่างกับครั้งแรกครั้งแรกเนี่ยเราเอาแค่ประมาณ20กิโลแต่คราวนี้ไม่ต่ำกว่า100กิโลนั่นหมายความว่ายังไงครับเกือบถึงเมืองแล้วถ้าเกิดเขมรใช้ PHL-03 ยิงเข้ามานั่นหมายถึงว่าพนมเปญไม่เหลือเลยนะฮะเผลอๆนี่ปราสาทพระวิหารไอ้ปราสาทนครวัดนี่อาจจะไปกับเขาด้วย เพราะว่าการต่อสู้ครั้งนี้หรือการรบครั้งนี้เนี่ยมันต้องไปทำลายสัญลักษณ์ของคนเขมรให้หมด นะครับอย่างที่ผมบอกอ่ะหนึ่งนะครับสนามบินทุกสนามบิน4สนามบินต้องทำลายทิ้ง2นะครับแหล่งจ่ายพลังงานเช่นน้ำมันไฟฟ้าต้องทำลายทิ้งนะครับ3นะครับศูนย์บัญชาการต่างๆต้องทำลายทิ้งนั่นอยู่ในเมืองหลวงทั้งนั้นเลย อยู่ในเมืองหลวงทั้งนั้นเผลอๆที่คลองฟูนันเตโชก็อาจจะโดนไปด้วยต้องทำลายคลองทิ้งด้วย ถ้ามีเพื่อนฝูงอย่างเวียดนามฝากมานะอาจจะต้องมีการทำลายทิ้ง แต่ถามว่าสิ่งที่นายฮุนเซนกำลังตัดสินใจมาตอนนี้เนี่ยกำลังตัดสินใจที่จะเปิดศึกกับเราเนี่ย นายฮุนเซนต้องคิดดีแล้วว่าคราวนี้ไม่มีทางชนะยังไงก็ชนะเสียไม่ได้แต่นายฮุนเซนต้องการที่จะทำลายเรา ให้ได้ไม่มากก็น้อย อย่างน้อยเขาก็จะได้มีโอกาสได้ไปพูดกับที่อื่นว่าเขาถูกเรานะครับ ทำร้าย เขาถูกเราบุกเขาถูกเราลุกลานมาซึ่งเขายังท่องคาถาเดิมๆอยู่เป็นเหยื่อผู้น่าสงสารแต่จริงๆทั้งโลกรู้หมดแล้วและวันนี้เนี่ยนะครับนอกจากที่จีนเนี่ยนะครับจะประกาศไม่ขายอาวุธและไม่มอบอาวุธหรือบริจาคอาวุธให้เขมรอีกต่อไป แต่นั่นมันหมายความว่าเฉพาะตระกูลฮุนเท่านั้นนะ โอกาสที่นายฮุนเซนทำแบบนี้แล้วโอกาสเสี่ยงที่จะหลุดจากเก้าอี้เนี่ยมี 100% เต็ม นายฮุนเซนกดยิงจรวดมาลูกแรกนั่นหมายถึงนายฮุนเซนต้องหนีแล้วต้องหนีแล้วนะครับไม่ได้อยู่ในเขมรแล้วเพราะอยู่ไม่ได้เพราะเขารู้ว่ากำลังรบเขาสู้เราไม่ได้แต่เขาต้องสร้างความเสียหายให้กับเราได้มากที่สุดและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง PHL-03 ของเขาสามารถที่จะนำวิถีได้ อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่เราต้องระมัดระวัง เราต้องเตรียมการให้ดีนะครับเรดาร์เรเดอร์นี่ต้องพร้อมขึ้นไปเช็ดแผ่นเรดาร์ให้มันสะอาดสะอาดหน่อยแล้วเวลามันยิงเข้ามาเราจะได้ใช้เครื่องบินรบขึ้นไปยิงทำลาย ฉะนั้นการศึกครั้งนี้การยุทธครั้งนี้การทางอากาศเป็นสงครามเรดาร์ เพราะเรดาร์เห็นก่อนเรดาร์จับได้ก่อนเครื่องบินรบก็บินไปทำลายได้ทันทีเหมือนกันกว่ามันจะตกสู่พื้นมันใช้เวลาประมาณ5นาที10นาทีนะกว่ามันจะถึงเป้าหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็น PHL-03 เนี่ยที่มีความเร็วนะครับแล้วก็บินยิงได้ไกลถึง170กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ130กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเรามีโอกาสที่จะทำลายเขาได้ครับโดยใช้เครื่องบินกริปเพนหรือไม่ก็ F16 ยิงทำลาย นะครับเราทำลายได้ฮะแต่ต้องเรดาร์เราต้องไว เพราะนั้นเองสงครามนี้เป็นสงครามเรดาร์ถ้าเราช้ากับมันนิดเดียวเนี่ยโอกาสที่สูญเสียเราเนี่ยสูง นะครับเพราะว่าภาพข่าวเราเห็นแล้วเขา reload กระสุนบรรจุกระสุนเข้าไปในเครื่องยิงจรวดหมดเรียบร้อยมีทั้งหมด8ลำกล้องซึ่งหมายความว่าไอ้8ตัวเนี่ยไปที่100กว่ากิโลยิงข้ามถึงอีสานใต้ได้เลย จริงไหมครับแต่การกระทำครั้งนี้นายฮุนเซนต้องมีราคาที่ต้องจ่ายแล้วจ่ายสูงมากแล้วผมเชื่อว่านายฮุนเซนก็พร้อมจะจ่าย ผมเชื่อว่าเขาพร้อมจะจ่ายและเขาพร้อมแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขารู้แล้วว่าบนเวทีสหประชาชาติ G80 เนี่ยเขาเสียเปรียบหมดเลย เขาไม่สามารถที่จะอยู่เป็นผู้นำเขมรอย่างชอบธรรมได้ และเขาจะไม่ได้รับความร่วมมือจากนานาชาติโดยเฉพาะเกาหลีใต้ก็ยืนยันว่าจะไม่สนับสนุนเขมร นะครับจากประเทศที่เป็นพิษที่เป็นมิตรกันเป็นเพื่อนกันเขาตัดขาดกันเลยนะครับเขาบอกเขาไม่สนับสนุนเขมรต่อไปนี้ก็คือจบ อเมริกานะครับก็เล่นงานอยู่คว่ำบาตรและอเมริกาก็ยังเรียกร้องให้อีกหลายประเทศคว่ำบาตรเขมรอยู่รวมถึงจีนก็เป็นไงครับไม่สนับสนุนเขมรต่อไปฉะนั้นงานนี้เดี๋ยวเราจะดูการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ นายพลสไลดึกนายพลหินบุญเอียงจะกลับมาพังงาดอีกทีในเขมร แต่ไม่ได้เป็นผู้ที่มีอำนาจเต็มในเขมรแต่คนที่จีนกำลังสื่อสารกันวันนี้จากแหล่งข่าวที่ทราบมานั่นหมายถึงว่านายพลเตียบันได้มีการพูดคุยกับทางการจีนกันอย่างลับๆซึ่งข้อเท็จจริงผมไม่ทราบไม่ยืนยันแต่แหล่งข่าวบอกมาอย่างนั้นว่าเดี๋ยวก็จะมีการเปลี่ยนโฉมนะครับผู้นำใหม่เขมรคนใหม่มา ก็แน่นอนครับอาจจะเป็นพลเอกเตียบันอาจจะมานั่งเก้าอี้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นการชั่วคราวและหลังจากนั้นก็คงจะใช้ copy line copy license นะครับเหมือนกับนายฮุนเซนคือตัวเองอาจจะขยับมาเป็นประธานวุฒิสภาแล้วก็ให้พลเอกเตเซหามาเป็นนายกรัฐมนตรีรวมถึงเป็นรัฐมนตรีกลาโหม แน่นอนครับกลับมาคราวนี้ถ้าสมมุติเป็นไปอย่างตามที่จีนเขาต้องการคิดว่าต้องการวางพล็อตเรื่องให้มันเป็นแบบนี้เตเซียฮายังไงก็ไม่ใช่เตเซียครับ สไลดึกยังไงก็ต้องเข้ามาสไลดึกเข้ามาทำหน้าที่คุมทหารส่วนกองกำลัง BHQ ก็คงจะเป็นของอะไรครับเป็นของพลเอก อินบุญเอียง แต่ว่าภารกิจของ BHQ น่าจะเปลี่ยนไป นะครับน่าจะเปลี่ยนไปเป็นไปตามนโยบายของประเทศจีนและที่สำคัญ นะครับสิ่งที่เราจะลืมไม่ได้คือโครงการอะไรครับ CLV ที่จีนนี่มุ่งมั่นปั้นหมายเอาไว้ว่าจะรวบกิจการภายในทั้งหมดของเขมรมาไว้ตรงกลางและใช้อำนาจผ่านไปยังประเทศเวียดนามและเวียดนามจะเป็นคนมาคุม เรื่องนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงนายฮุนเซนมีโอกาสหลุดจากเก้าอี้และผมเชื่อว่าวันที่เขาสั่งยิงนายฮุนเซนจะไม่ได้อยู่ในกรุงพนมเปญไม่ได้อยู่ที่จังหวัดกันดารแต่นายฮุนเซนมีอยู่2ที่ที่จะไปคือ1อาจจะสั่งการบนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่เช่าเหมาลำมา2อาจจะไปอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วก็เป็นได้แต่ถ้าเกิดสมมตินายฮุนเซนสั่งการถล่มไทยนะขณะตัวเองอยู่ที่ฝรั่งเศสฝรั่งเศสก็เดือดร้อน ดังนั้นนะครับผมเชื่อว่าทางเดียวที่นายฮุนเซนจะสั่งยิง นั่นคือหมายถึงว่านายฮุนเซนจะต้องสั่งยิงจากบนฟ้าแล้วค่อยลงมาจอด เป็นแบบนี้ ก็สุ่มเสี่ยงครับ เต <coughs> รียมเช็คบิลกันนะตอนนี้ในหลายๆประเทศเขาก็เตรียมเช็คบิลเขมรกัน นะครับหนึ่งในนั้นก็คงจะมีอเมริกามาเหมือนกันแต่ก็เป็นเรื่องที่จีนจะต้องไปพูดคุยกับอเมริกาว่าคุณจะมาเอาอะไรคุณจะมาอยู่แค่ไหนคุณจะมาทำอะไรนะครับผมเชื่อว่าจริงๆแล้วจีนกับอเมริกาก็จะคุยกันได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณสังเกตเรื่องของประธานาธิบดีอเมริกาแต่ละคนแต่ละคนนะคุณดูช่วง3ปีแรกเนี่ยโอ้โหเข้มข้น บารักโอบามาบิลคลินตัน จอร์จ W. บูชคุณไปดู3ปีแรกพวกนี้เข้มหมดเลยนะโจไบนี่ยกเว้นโจไบเดนเท่านั้นเองนะครับที่เกือบจะเข้มแต่ไม่เข้ม นะครับแต่ที่สุดท้ายกันคือไอ้3-4คนที่ผมพูดถึงประธานาธิบดีสหรัฐในปีสุดท้ายเขาจะอ่อนยวบเลย เขาจะอ่อนลงทันทีอะไรที่เขาเจรจาได้เขาก็จะเจรจาอะไรที่เขาเจรจาไม่ได้เขาก็จะยืดเวลาออกไปอาจจะสร้างปัญหาเล็กๆน้อยๆแล้วก็ยืดเวลาเพื่อรอให้ประธานาธิบดีคนใหม่มาดำเนินการของมันจะเป็นแบบนั้นแต่ผมก็มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่านี่คือครั้งสุดท้ายของนายฮุนเซนแล้วที่จะอยู่บัญชาการในฐานะที่ตัวเองนั้นเป็นพ่อนายกรัฐมนตรีและเป็นประธานวุฒิสภารวมถึงเป็นประธานประเทศซึ่งเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศที่ได้รับมอบมาจากนายศรีหมุนี ก็ลองดูครับถ้าคราวนี้เกิดมีการกดปุ่มกันจริงนายฮุนเซนอยู่เขมรไม่ได้ยังไงก็อยู่ไม่ได้ นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับ แม้กระทั่งตัวนายสีหมุนีอาจจะต้องตกเป็นอาชญากรสงครามตามนายฮุนเซนไปติดๆก็มีโอกาสเป็นไปได้ พี่น้องมีความเห็นเป็นยังไงครับลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์นะครับและอย่าลืมนะครับท่านใดต้องการสนับสนุนรายการก็มี QR code และปุ่มขอบคุณที่อยู่ล่างนี้ไว้พบกันใหม่คืนนี้ 2 ทุ่มสวัสดีครับ